ต่อไปไทย สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าอืมเห็นหรือเปล่าเนาะ
เห็นอยู่สองเจ็ดเก้านะเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เลยเพื่อน
ตอนนี้อยู่กับศาล พ่อแฝดนะครับผม นี่ศาลใหญ่มาก นี่ พาทุกคนมาขอโชคขอลาภนะครับ อืม อืม
เดี๋ยวค่อยทำทำบทเรียน มันจะดอกหนึ่ง
เก้าก็ได้
ตายาย
เก้าดอก เตรียมธูปเก้าดอกนะครับ อืม อยู่กับศาล พ่อแฝด
พรได้เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ตายาย สถาน แห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ฝากที่สร้างบ้าน เอซีอยากรู้ ขอให้ตายาย โชคให้ลาภปังๆเด้อสาธุสาธุสาธุ ต้องอัดปิดก่อนก็ได้ลูก ตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยัง หยิบออกมาให้ลูกหลานปังๆเลยเด้อ โชคให้ลาภ ไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน หยิบออกว่าสามตัว งวดระวังที่สิบหก กรกฎาเออมกมกราสองห้าหกเก้า สาธุ เสียเยอะนะ
พา เอฟ ซี ขอเลขนะครับ
ก็บอก สองมกราคม ไม่ครบนะ พ่อแฝด หยิบออกมา ลูกให้หลานเด้อสองตัว รางวัลงวดรางวัลที่สิบหก กรกฎาคม สองพันเออสองห้าหกเก้า หยิบออกมาปังๆเด้อสาธุ อืมสองตัวพอดีเลย ใกล้ๆนะ แปดห้านะเพื่อนๆ แปดห้า แล้วก็ห้าแปด โอเค
เนี่ยแล้วก็
ไม่ต้องพูดเลย ถ่ายที่เอานิ่งๆไว้เลย พูดเลขสอง หนึ่งสองสอง ปล่อยนิ่งๆไปเลย เดี๋ยวจะมาทนเอา
สุเทพโอ้
โทรมาแล้ว ไม่ต้องรับ พูดเลย
สุเทพ
อืม อืมปล่อยไปเลย
อืมให้ทุกคนดูเลขกันเอาด้วยครับ
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
อืม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง
ฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้ปรีดา channel ด้วยนะครับผม เงินแสนอยู่บ้าน เงินล้านอยู่บัญชี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อ สาธุ